เปิดประวัติชาตรี พิณโณ พระเอกละครพื้นบ้านวัย 58 ที่จากไปไม่มีวันกลับด้วยโรคประจำตัว อดีตเคยเป็นคู่ขวัญกบสุวนันท์คงยิ่ง มีผลงานละครแนวจักรวงศ์สร้างชื่อหลายเรื่องด้วยกัน หลังจากชาตรี พิณโณ หรือถวิล พิณโณ พระเอกละครพื้นบ้านวัย 58 เจ้าของผลงานแก้วหน้าม้า อุทัยเทวี เทพสามฤดู ปลาบู่ทอง นาง 12 ทางช่อง 7 ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เผยภาพพิธีบำเพ็ญกุศล พร้อมกับร่วมไว้อาลัยในการจากไปของพระเอกดัง ซึ่งพิธีบำเพ็ญกุศลจัดขึ้นที่วัดบุญบันเทิง เมืองสุราษฎร์ธานี สำหรับประวัติและผลงานของชาตรี พิณโณนั้น เข้าวงการบันเทิงเมื่อปี 2530 แสดงละครเรื่องแรกคือเรื่องเทพสามฤดู และเป็นพระเอกคู่ขวัญคนแรกของนางเอกสาวกบสุวนันท์คงยิ่ง ในละครเรื่องมาลัยทองปี 2535 และนอกจากนี้ยังมีผลงานละครแนวจักรวงศ์อื่นๆอีกมากมาย อาทิ เทพสามฤดู ยอพระกิน อุทัยเทวี นาง 12 ปลาบู่ทอง เกาะเพชรเจ็ดสี เทพศิลป์อินทรจักร ออกอากาศทางช่อง 7 ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี 2563 ก็ได้เคยมีข่าวว่าชาตรี พิณโณ มีอาการหลงลืมหนีออกจากบ้านมานอนอยู่บริเวณศาลาริมเขื่อนแม่น้ำตาปี เป็นเวลาหลายวันจนชาวบ้านและแฟนละครพบเห็น ก็ได้ประกาศตามหาญาติมารับตัวนำส่งโรงพยาบาล และป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายโรคด้วยกัน กระทั่งได้มีข่าวการเสียชีวิตในวัย 58 ในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ